มีอะไรขัดข้องตรงสามประตูนี้ เราก็ให้ละสัญญา
ว่าเอ๊ะรถคุ้น
ให้ละสัญญาอารมณ์ อารมณ์เก่าแก่ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอดีต ละ นิวรณ์ห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ด้วยใจ ละละให้ได้ ถ้าละไม่ได้จุดไหนคุณอยู่ตรงนั้นล่ะ แก้ไข
ถ้าเราไม่ได้เราก็อยู่จุดนั้นแล้วก็แก้ไขนะคะ
แก้ไข
เจ้าค่ะ
แก้ไขจุดนั้นแล้ว เรื่องสมมุติของโลกไม่มีที่จบสิ้น
เจ้าค่ะ
ไม่มีที่จบสิ้น มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่จะจบสิ้นได้ ถ้า มันไม่จบสิ้นเราก็ละซะ ปฏิบัติรวมลงเป็นมรรคสามัคคีไม่มีอะไรขัดข้อง ดูใจมาดูจิตมาดูใจ ใจตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ไหม จิตตัวเองสะอาดบริสุทธิ์ไหมจิตกับใจเนี่ยมันเกี่ยวโยงกัน ถ้าจิตรับทราบมาแล้วจิตเก็บมาแล้วใจรับรู้รู้แล้วยึดติดเป็นอารมณ์เกิดอุปทาน เป็นรูปเป็นนามเป็น สัญญาอารมณ์ขึ้นมาเลย ฉะนั้นตัดตรงนี้ให้หมด
เจ้าค่ะ
ตัดตรงนี้ให้หมดก่อนเข้าสมาธิ ตัดสัญญาอารมณ์นิวรณ์ห้าไม่ให้มีในจิต ดูจิตตัวเองผ่องใสอยู่ตลอดกาลเวลา นั่นละ นั่นละ อ่าเมื่อใจขาดธาตุดับจะเลยมาไม่ได้มาเกิด เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสุขทุกข์อันนี้ เพราะฉะนั้นท่านให้รู้จิตอย่างเดียวถ้าจิตสกปรก จิตไม่ผ่องใสจิตไม่เป็นหนึ่งพยายามสร้างจิตให้เป็นหนึ่ง เอาพุทโธให้ได้ถ้าว่าพุทโธพุทโธ มันท่องเที่ยวสัมภเวสีใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แน่ มันจะลงได้ยังไง พูดอยู่ปากพุทโธพุทโธแต่จิตมันไม่อยู่กับตัวมันไปล่อง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ใช่ค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ลอย
เจ้าค่ะ
สัมภเวสีอยู่มันเป็นเปรตทั้งเป็นแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะต้องให้รู้ตรงนี้เอาตรงนี้ให้ได้ซะก่อนละตรงนี้ให้ได้ซะก่อนหมดตรงนี้ก็หมด มันมีจิตตัวเดียวเท่านั้นถ้าจิตไม่คล้องร่างก็คือใจขาด
เจ้าค่ะ
นะรู้จิตให้มั่นคงกับจิต ทำดีทำชั่วเกิดจากจิตจิตสัมผัสมาแล้วใจรับทราบ
เจ้าค่ะ
ธาตุขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นผู้รับผิดชอบ ถ้าไม่รู้ พยามารเสนามารขันธมารเฮ้ย ภาวนายังไงก็ไม่ลงดอก ให้รู้ พยามารคือ รูปเสียงที่ถูกจริตนิสัย รูปเสียง รูปนี่ละ รักกันชอบกันนี่
บ่ได้ผม
ฮะ
มันไฟบ่พอปู่
ไปบ่พ่อ
ผมมื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดให้บ่
เออ เดี๋ยวที่นี้รูป เสียงเสียงก็เสียงไพเราะเพอพิงถูกจริตนิสัยเสียงเพลงเสียงหนังเสียงลิเกนครพูดกันไพเราะพอพิงนี่ละ เสียง ตัดออก ไม่ให้มี สำละออกให้เกลี้ยง อย่าให้มีเป็นเหยื่อใย แล้วรูปเสียงกลิ่น ที่ถูกจริตนิสัย ก็ตัดออกรสที่สัมผัสมา อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยอยู่ได้กินได้สัมผัสมาตัด
เจ้าค่ะ
ตัดออกมาเห็นมีในจิต ดูที่จิตสะอาดบริสุทธิ์จิตเป็นหนึ่งแล้ว กายวาจาใจรวมลงเป็นสมาธิ รวมลงเป็นสมาธิหนาแน่น แต่จะทำได้น้อยได้มากก็เป็นพื้นฐานเรียกว่าสมถกรรมฐาน ฐานที่ตั้ง ถ้าฐานที่ตั้งดีแล้วเออใส่ได้ เฉพาะฆราวาสนะ
เจ้าค่ะ
เออใส่ได้ ถ้าฐานที่ตั้งไม่ดีงอนแงนนี่ถูกลมที่ไหนถูกจริตนิสัยก็ไปตามอารมณ์ ใส่ไม่ได้ ยังเร่ร่อนยังเป็นเปรตสัมภเวสีอยู่
ของหนูยังเป็นสัมภเวสีอยู่ไหมคะหลวงปู่
ใจ ฮะ
ของหนูยังเป็นสัมภเวสีอยู่ไหม
ก็เป็นที่ท่าท่องเที่ยวอยู่พุทโธแต่ปาก
เจ้าค่ะ
มันไม่รวมลงเป็นสมาธิมันไม่รวมลงเป็นอันเดียวกันมรรคสามัคคีไม่มี
เจ้าค่ะ
อ่าปากดีใจดำเนี่ย หลอกตัวเอง หลอกลวงตัวเองว่าตัวเองปฏิบัติธรรมแต่ไม่อยู่กับธรรม
เจ้าค่ะ
ยังวิ่งตามความอยากอยู่
หลอก เจ้าค่ะ
นั่นละมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้ตัดซะก่อน เรียบร้อยตรวจดูเรียบร้อยแล้วก็เออ บริกรรมพุทโธ